รหัสต่อไปค่ะ เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า คุณพี่ สาม ช่องวินเทจค่ะ cross body สาม ช่องวินเทจตัวนี้นุ่มมากค่ะ เป็นงานหนังชามัวธรรมชาตินะคะสำหรับตัวนี้ ข้อดีของเขาคือนิ่มและยืดหยุ่นสูง เวลาคุณพี่ใช้งานจริงนะ ตัวกระเป๋าเขาจะขยายไปเรื่อยๆค่ะ ตามของที่คุณพี่ใส่ ฐานอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ ความสูงอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะจะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็มค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาว เจ็ด นิ้วครึ่งได้ด้วยค่ะ สายสะพายนะคะ ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนค่ะคุณพี่นะใบนี้โลโก้ค่ะ Peridot นะคะ หนังชามัวธรรมชาติอ่ะ ด้านหน้าค่ะ ผ้าซับในนะคะจะเป็นงานผ้า พรีเมียม ตัวนี้เป็นผ้าสั่งทำพิเศษของทางแบรนด์นะคะอ่ะ อายุการใช้งานคือ แปด ปีบวกๆอ่ะนะคะอ่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ฐาน เก้า นิ้วค่ะ ความสูง แปด นะคะ ความหนา สาม นิ้วเนาะ ใบนี้ราคาป้าย สองพันห้าร้อย ราคา ซี เอฟ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ช่องสิบหน้า หนึ่ง ช่องสิบบน กระเป๋าสตางค์ยาว เจ็ด นิ้วครึ่งใส่ได้ สอง ช่อง pocket นะคะสำหรับตัวนี้มีช่องใช้งาน สอง pocket หนึ่ง ช่องโล่ง หนึ่งซิปลงหลัง ซิปหลังอีก หนึ่ง เส้น งานตัดเย็บ งานหนังคุณพี่ หนังตัวนี้ ชามัวธรรมชาติ คุณพี่ต้อง ให้ดูก่อน หนังของเขาจะไม่ผ่านการเคลือบสี ไม่ผ่านการปั๊มลาย ไม่ได้ผ่านการพิมพ์ลาย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยหนังของเขาจะเป็นลวดลายตามธรรมชาติเลย เป็นลวดลายตามธรรมชาติของหนังวัวแท้นะคะอ่ะสีพร้อมส่ง รหัส เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า ใบนี้ยืดหยุ่นสูงนะคะ นิ่มมาก ทรงนี้นิ่มมาก ใครที่ชอบงานกระเป๋านุ่มๆ ใส่ของแบบยิ่งใส่ยิ่งจุ ยิ่งใส่ยิ่งจุ เอารุ่นนี้เลย อันรุ่นเนี้ยคือนิยามนั้นเลย คุณพี่ใส่ของเยอะเท่าไหร่จุได้เท่านั้นเลยค่ะ นะนะ มันจะยิ่งยืดยิ่งขยายไปเรื่อยๆ เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ สามสีพร้อมส่ง ใบที่กัญญาสะพายคือสีแทนนะคะ สีแทน สายสะพายคือยาวมากนะคะคุณพี่นะ ปรับเพิ่มได้อีก สีที่สองค่ะ ดำค่ะคุณพี่ เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า ดำ และสีที่สามค่ะ เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า ตาลนะคะ สามสีพร้อมส่งค่ะ